คลิปนี้เข็มมี 60 ประโยคภาษาเกาหลีที่หยิบใช้ได้เลยค่ะ여러분 안녕하세요 KHEM KOREA 입니다 ทุกคนสวัสดีค่ะเข็มค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้มี 60 ประโยคที่เอามาฝาก มันจะมีความแบบ นิดนึงนะคะในคลิปนี้มันเป็นคืออะไร เดี๋ยวลองดูนะ ประโยคแรกเลยค่ะ ตอนนี้ชินแล้วจ้า ชินไปแล้ว รู้สึกว่าตอนนี้มันชินชาไปแล้วนะคะ ใช้คำว่า 이제 이제 익숙해요 이제 익숙해요 이제 แปลว่าตอนนี้นะคะ ตอนนี้เป็นต้นไปจากนี้ ตอนนี้เนี่ยรู้สึก 익숙해요 แปลว่าชินชานะคะ 이제 익숙해요 이제 익숙해요 ตอนนี้ชินไปแล้วจ้ะคำถัดมาค่ะ ถูกใจคำนี้น่าจะเคยได้ยินกันแน่เลย ถูกใจมันเป็นคำที่เป็นสำนวนแปลตรงตัวไม่ได้ใช่ไหมคะ마음에 들어요 마음คือใจ 들어요แปลว่าเข้าไป แปลว่าเข้าใจเข้าไปในใจใช่ปะ마음에 들어요จริงๆแล้วแปลว่าถูกอกถูกใจรู้สึกชอบนั่นเองค่ะ마음에 들어요 마음에 들어요ขอที่อยู่ติดต่อหน่อยค่ะ ขอที่ติดต่อหน่อย 연락처 좀 주세요 연락처 연락처 นะคะ คือที่ติดต่อไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรอีเมลที่อยู่บ้าน เบอร์ออฟฟิศอะไรก็ได้ที่ติดต่อได้นะคะ 좀 주세요 ขอหน่อยนะคะ 연락처 좀 주세요 연락처 좀 주세요 ถัดมาแกฉันได้ยินเรื่องสนุกๆมา ฉันได้ฟังเรื่องสนุกๆมาด้วยอยากรู้ปะ 재미있는 거 들었어요 재미있는 거 재미있다แปลว่าสนุกใช่ไหม 재미있는 거แปลว่าสิ่งที่สนุก เรื่องที่สนุกอะไรที่มันแบบสนุกสนุกอะ들었어요ได้ฟังเรื่องสนุกมาด้วย อยากฟังปะ 재미있는 거 들었어요 재미있는 거 들었어요คำถัดมานะคะ เราไปเห็น เราไปเจอเรื่องอะไรสนุกสนุกมาด้วยแหละ เมื่อกี้เราได้ยินมาใช่ไหมคะ ครั้งนี้เราไปเห็นเองกับตาเลยแก ว่าฉันน่ะไปเจอเรื่องสนุกสนุกมาจะเล่าให้ฟัง 재미있는 거 봤어요 재미있는 거 봤어요ฉันไปเห็น ไปพบเจอเรื่องที่สนุกสนุกมา เรื่องแซ่บๆทำมาค่ะ อะไรอีก อะไรอีกล่ะทำไมอีกนะคะ 또 뭔데요 또นะคะ คืออีก อีกครั้งอีกแล้วใช่ไหม 뭔데요มาจากคำว่า 뭐ใช่ไหมที่แปลว่าอะไร 뭔데요ลงท้ายด้วย 데요ด้วยแบบเป็นการใส่ feeling เข้าไป 또 뭔데요อะไรอีกอะจะพูดอะไรอีก จะเล่าอะไรอีก จะเมาส์อะไรอีก 또 뭔데요ถัดมาค่ะหุยมันไม่แปลกหรอ แกว่าสองคนไปมันไปด้วยกันแบบบ่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่แปลกหรอแก 이상하지 않아요 이상하다แปลว่าแปลกประหลาดใช่ไหมคะ 지 않아요ก็คือไม่ 이상하지 않아요แกว่ามันไม่แปลกหรอวะ 이상하지 않아요มันไม่แปลกหรอเฮ้ยไม่เอาอะทำก็ทำไปเหอะฉันไม่ทำด้วยหรอก หรือเวลามีใครมาชวนกินก็ไม่เอาอะไม่กินอะแกกินไปเหอะฉันไม่กินด้วยหรอก 싫은데요 싫은데요คำว่า싫다แปลว่าไม่ชอบใช่ไหมใช้ในกรณีปฏิเสธว่าไม่เอา ไม่โอเค ไม่โอยไม่ work ก็ได้นะ싫은데요เป็นการคำถามแบบเฮ้ยไม่เอาหรอกบ้าหรอนะคะ싫은데요 싫은데요 นะคะ มันก็ดูปกติดีๆ สมมติเพื่อนโทรมาบอกว่าแกต้องมาหาฉันตอนนี้ฉันแบบว่าปวดหัวมาก แล้วก็ไปหาเพื่อนที่ห้อง แล้วก็ปรากฏว่าเจอเพื่อนนั่งหิวข้าว ก็คือปวดหัวเพราะหิวข้าวแบบนี้นะคะ แล้วก็บอกเพื่อนว่าแกก็ดูปกติดีนะ 멀쩡해 보여요 멀쩡해 보여요 คำว่า 멀쩡하다 แปลว่าเป็นปกติสุข เป็นปกติมนุษย์ธรรมดานะคะ ไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดเลย ก็คือปกตินั่นแหละ 멀쩡해 보여요 ก็ดูปกติดีนะ ให้เพื่อนทาย ผู้ชายคนนั้นชื่ออะไร ชื่อทายชื่อมาผิดจ้า คำว่าผิดจ้าก็คือ 완전 틀렸어요 완전 완전 คือแบบสุดๆไปเลยใช่ไหม 틀렸어요 ผิด ผิดเลย 완전 틀렸어요 완전 틀렸어요 ผิดจ้าอ๋อฉันนึกอะไรไม่ออกเลย เพื่อนถามกินอะไรดี แล้วก็นั่ง ไม่รู้อะ ไม่มีเลยนะในเนี้ย ไม่มีอะไรเลยนะคะ 아무 생각 안 들어요 아무 생각 แปลว่าความคิดใดๆก็ตาม 안 들어요 มันไม่เข้ามาเลย ก็คือไม่มีความคิดอะไรเลยจากในนี้นะคะ ว่างเปล่าโบเบ 아무 생각 안 들어요 นะคะ ไม่ได้คิดอะไรเลย 아무 생각 안 들어요 ผ่านมา ไม่มีเซนส์เลยเนาะ ให้เลือกของขวัญก็คือแบบของขวัญอะไรวะ 센스가 없어요 ขอโทษค่ะ 센스 없어요 센스가 없어요 ก็ได้นะคะ 센스 없어요 센스 없어요 센스 ทับศัพท์เซนส์ใช่ไหม 센스 없어요 ไม่มีเซนส์เลยอะให้เราแกะกุ้งให้ไหมเป็นไร <laughs> เป็นไรเหรอ แกะกุ้งให้ไหมนะคะ 새우를 까줄까요 새우를 까줄까요 까줄까요 แปลว่าแค่เราแกะให้ไหมให้เราฉีกให้เราแกะให้เราดึงออกให้ไหมนะคะ 새우 ก็คือกุ้ง 새우를 까줄까요 ทำไมไม่สั่งที่เขาแกะมาให้แล้วจะแกะให้กันทำไมนะคะ อิจฉานั่นแหละโอเค มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนมีน้ำใจจะบอกว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อมากๆเป็นคนที่มีน้ำใจมากๆคำว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจนะคะคือคำว่า 배려심 배려심 คือความเอื้อเฟื้อความมีน้ำใจอย่างเงี้ยฉันน่ะเป็นคนมีความน้ำใจก็ 배려심이 있어요 배려심이 있어요 ฉันมี น้ำใจอะนะไหนขอดูหน้าหน่อยเพื่อนบอกว่าแกฉันเลิกกับเขาแล้วฉันเศร้ามากเราบอกเพื่อนไหนหันหน้ามาดูซิโอ้ ก็ควรเศร้านะหยอกหยอกหยอก 얼굴 좀 봐요 얼굴 좀 봐요 หรือในกรณีที่คุยกันแล้วเขาไม่ยอมมองหน้าก็บอกเอ้ยมองหน้าดิ 얼굴 좀 봐요 얼굴 좀 봐요 ทุกคนขาเข็มขออนุญาตแนะนำหนังสือที่ทำให้ทุกคนอ่านภาษาเกาหลีได้เก่งขึ้นแล้วก็รู้จักประโยคภาษาเกาหลีในรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้นเล่มแรกที่เข็มจะแนะนำเลยนะคะคือหนังสือแชทภาษาเกาหลีเล่มนี้จัดทำเนื้อหาการสนทนาออกมาในรูปแบบของแชทประโยคน่ารักน่ารักสั้นๆที่เอาไว้แชทจริงๆก็ได้หรือเอาไว้ใช้พูดในชีวิตประจำวันก็ได้ค่ะในแชทเกาหลีนี้จะมีทั้งหมด 163 บทเรียนพร้อมคลิปเสียงประกอบกว่า 6 ชั่วโมง สามารถเข้าฟังคลิปเสียงได้ตลอดชีพ เหมาะกับคนที่อ่านออกแล้วหรือต้องการที่จะฝึกอ่านภาษาเกาหลีแบบไม่มีภาษาไทย ไม่ต้องกังวลว่าจะออกเสียงถูกไหมเพราะทุกคนฝึกไปด้วยและได้ฝึกออกเสียงกับเข็มไปด้วยดังนั้นจะสามารถจำประโยคได้ชัดขึ้นจำประโยคได้เร็วขึ้นและนำไปใช้ได้ดีมากขึ้นค่ะเล่มที่ 2 ที่เข็มอยากจะแนะนำสำหรับคนที่กำลังฝึกอ่านภาษาเกาหลีอยู่ก็คือเล่มฝึกอ่านชินกูเล่มนี้นะคะเหมาะกับนักเรียนที่กำลังฝึกอ่านภาษาเกาหลีโดยไม่มีคำอ่านเนื้อหาจะเป็นระดับเบื้องต้นนะคะในเล่มจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องราวของเพื่อน2คนมีคำแปลให้มีภาษาเกาหลีให้มีอธิบายคำศัพท์และไวยากรณ์ให้ด้วยเวลาทุกคนเห็นประโยคปุ๊บจะได้แปลประโยคได้เลยนะคะและที่สำคัญฝึกอ่านชินกูไม่ต้องกังวลว่าจะออกเสียงถูกไหมเพราะเล่มนี้มีคลิปการออกเสียงแต่ละประโยคให้ฟังกว่า 49 นาทีฟังได้ตลอดไม่มีหมดอายุค่ะเหมาะกับคนที่กำลังฝึกอ่านภาษาเกาหลีอยู่อ่านออกบ้างแล้วนะคะแล้วก็ต้องการจะหักดิบฉันจะอ่านภาษาเกาหลีให้ได้เล่มนี้เหมาะมากเลยค่ะวิธีการเรียนสำหรับเล่มนี้เนื้อหาค่อนข้างแปลกใหม่นะคะเพราะเข็มวาดรูปประกอบขึ้นใหม่ทั้งเล่มและเป็นเนื้อหาการเรียนแบบใหม่ที่เรียบเรียงเนื้อหาไวยากรณ์และคำศัพท์เป็นเรื่องราวผ่านบทสนทนาอ่านเพลินแล้วก็นำไปใช้ได้จริงแน่นอนค่ะประโยคถัดมาค่ะตอนนี้กี่โมงแล้ว 지금 몇 시예요? 지금 ตอนนี้ 몇 시 คือกี่โมงใช่ไหมคะ 지금 몇 시예요? 지금 몇 시예요? ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ อุ๊ยวันนี้ไม่มีการติดต่อมาเลยสมมติว่ามีคนมาถามว่าเธอเห็นแผนกนู้นบอกว่าจะโทรมาเขาโทรมาหรือยัง วันนี้ไม่มีการติดต่อมานะคะ 오늘 연락이 없어요. 오늘 วันนี้ 연락 คือการติดต่อใช่ไหมคะ 없어요 วันนี้ไม่มีการติดต่ออะไรมานะคะก็นั่งอยู่คนเดียวเหงาๆมาประมาณ อาทิตย์หนึ่งได้แล้วค่ะ 오늘 연락이 없어요 นะคะไม่มีการติดต่ออะไรมาเลยค่ะวันนี้เห็นเพื่อนแบบนัดเพื่อนมาเที่ยวกันแล้วก็แบบเพื่อนคนนั้นคนนั้นก็ไม่มานัดเท่าไหร่ก็ไม่มาทำยังไงก็ไม่มานะคะแล้วก็บอกว่า เพื่อนคงยุ่งมากเลยมั้งแบบนี้นะคะ 많이 바쁜가 봐요. 많이 바쁜가 봐요. 많이 คือมากใช่ไหมคะ 바쁘다แปลว่ายุ่ง 많이 바쁜가 봐요 เขาดูยุ่งอ่ะก็คงจะยุ่งมากแหละแบบนี้นะคะ 많이 바쁜가 봐요 ใครอยู่ข้างๆอ่ะ 옆에 누가 있어요? 옆에 คือข้างๆใช่ไหมคะ 누가 คือใคร 옆에 누가 있어요 ใครอยู่ข้างๆอ่ะ เฮ้ยกูยืนอยู่คนเดียว 옆에 누가 있어요 นะคะ 옆에 누가 있어요 ใครอยู่ข้างเอาคำว่ากูอยู่คนเดียวออกให้พี่หน่อยนะ ใครอยู่ข้างๆหรอคำถัดมาค่ะขอโทษที่ทำให้รอนะ 기다리게 해서 죄송해요. 기다리게 해서 기다리다แปลว่ารอใช่ไหมคะ 게 해서เป็นไวยากรณ์แปลว่าทำให้เกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้น 기다리게 해서 미안해요. 기다리게 해서 미안해요 ขอโทษนะที่ทำให้เธอรอส่งเมลไว้ให้แล้วนะโอเคเช็คด้วย 이메일로 보내놨어요. 이메일로 보내놨어요. 이메일로ใช่ไหมคะเมลโลเมลโลก็คือเมลหรืออีเมลนี่แหละ 보내놨어요. 보내다แปลว่าส่ง 놨어요คือส่งไว้ให้แล้วนะ 이메일로 보내놨어요. 메일로 보내놨어요 ส่งเมลไว้ให้แล้วนะเช็คได้เลยนะ 메일로 보내놨어요.
이게 무슨 짓이야?
이게 이게 คือสิ่งนี้นะคะ 무슨 แปลว่าอะไร 짓 คำนี้แปลว่าพฤติกรรมค่ะ เวลาเราถามเพื่อนว่า 이게 무슨 짓이야 이게 무슨 짓이야 คือเราถามเพื่อนว่า อันนี้คือแกกำลังทำพฤติกรรมอะไรอยู่หรอ นี่มันคือพฤติกรรมอะไรหรอ แบบนี้นะคะ 이게 무슨 짓이야 นี่แกทำอะไรอยู่ 말로 해야 되나요 말로 말 คำนี้นะคะ แปลว่าคำพูด 해야 되나요 ก็คือต้องพูดออกมาได้หรอ เรื่องบางเรื่องเราก็คือต้องแบบมองตาแล้วรู้ใจหรือเปล่าแบบนี้ ทีนี้เราก็เลยถามว่า 말로 해야 되나요 말로 해야 되나요 ต้องพูดออกมาด้วยหรอ ไม่รู้ใจกันบ้างเลยหรอ แบบนี้นะคะ
ถัดมาเอ้ย ไม่ได้พูดนะ 말을 안 했어요 말을 안 했어요 말을 คำพูด 안 했어요 ไม่ได้ทำ 말을 안 했어요 ไม่ได้พูด ไม่ได้บอก 말을 안 했어요 ขอโทษค่ะ ฉันไม่มีไหวพริบอะไรเลย ฉันไม่มีเซนส์อะไรเลย ฉันอ่านสถานการณ์ไม่แตกนะคะ 제가 눈치가 없어요 제가 ฉันเนี่ย 눈치가 없어요 눈치 นะคะ คือไหวพริบ การไหวตัวทัน การอ่านสถานการณ์ออก สมมติเขาทะเลาะกันอยู่แล้วอยู่ดีแล้วก็ไปถามว่า เออ มีเรื่องอะไรกันก่อนคะ เนี่ย ไม่มี눈치แล้วใช่ไหม 제가 눈치가 없어요 제가 눈치가 없어요 ฉันไม่มีไหวพริบค่ะ ขอโทษด้วย คำถัดมา คบกันดีๆนะคะ คบกันให้ดีนะ แบบนี้ 예쁘게 잘 사귀세요 예쁘게 잘 사귀세요 예쁘게 แปลว่าสวยงามใช่ไหมคำว่า 예쁘다 แปลว่าสวยนะคะ เขาเอามาใช้กับแบบ ชมชื่นชมเด็กผู้ชายก็ได้นะ มันแบบคือเด็กผู้ชายก็สวยได้ หรือว่าคำพูดก็สวยงามได้ หรือความรักก็สวยงามได้ เขาบอกว่า 예쁘게 잘 사귀세요 แปลว่าขอให้คบกันดีๆนะ ขอให้มีความรักที่สวยงามนะ แบบนี้นะคะ 예쁘게 잘 사귀세요 คำถัดมาค่ะ กลับอย่างระมัดระวังนะคะ กลับบ้านอย่างระมัดระวังนะ 조심히 들어가세요 조심히 แปลว่าอย่างระมัดระวัง 들어가세요 แปลว่าเข้าไปใช่ปะ 조심히 들어가세요 แปลว่า เข้าไปอย่างระมัดระวังนะ จริงๆแล้วให้ความหมายว่ากลับอย่างระมัดระวังนะคะ ไปอย่างระมัดระวังนะคะ 조심히 들어가세요 조심히 들어가세요 นะคะ ถัดมา อุ๊ย เจ็บตรงไหนเหรอคะ 어디 아프세요 ลงท้ายด้วย 세요 คือยกย่องใช่ไหม แสดงว่าคนที่เราคุยด้วยอาจจะอายุมากกว่า ตำแหน่งสูงกว่า หรือว่าเราเคารพเขาจูอะไรนะ 어디 아프세요 어디 아프세요 ทำไมถึงไม่ให้เวลาฉันอีกสัก 2-3 วันล่ะรีบเหรอ 며칠 더 주지 그랬어요 며칠 แปลว่ากี่วัน เป็นระยะเวลากี่วันใช่ไหมคะ 주지 그랬어요 ทำไมไม่ให้เวลาอีกสักหน่อยล่ะ ถ้าจะเร่งขนาดเนี้ย สมมติว่าเจ้านายมาเร่ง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 ทำงานเร็ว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 แล้วก็บอกว่าโอ้โหถ้ารีบขนาดนี้ทำไมไม่มาตั้งแต่ต้นปีละจ๊ะ 며칠 더 주지 그랬어요. 며칠 더 주지 그랬어요. ทำไมไม่ให้เวลาอีกสักหน่อยล่ะมาค่อยๆทำงานไปแล้วกันค่อยๆค่อยๆทำนะ 천천히 일 보세요. 천천히 일 보세요. 일 보세요. 일 보다 แปลว่า 일 แปลว่างานใช่ไหมคะ 보다 เนี่ยแปลว่าดู ทีนี้ถ้าแปลตรงตัวจะให้ความหมายว่าดูงาน แต่จริงๆแล้วมันให้ความหมายว่าการทำงานก็คือทำงานของตัวเองไปแบบนี้นะคะ 천천히 일 보세요. 천천히 일 보세요. ไปกินข้าวตอนเที่ยงกัน ไปกินข้าวเที่ยงกัน 점심 먹으러 가요. 점심 ก็คือมื้อเที่ยงตอนเที่ยงใช่ไหมคะ 점심 먹으러 가요. 먹다 กิน 으러 가요. 으러 เนี่ยมันเป็นไวยากรณ์ที่แปลว่าเพื่อ 점심 먹으러 가요 ไปกินข้าวเที่ยงกันแบบนี้อุ๊ยก็เหมาะกันออกเหมาะกันดีออกหรือใส่เสื้อผ้าเหมาะนะแบบนี้นะคะ 잘 어울려요. 잘 어울려요. 어울려요 ใช้ก็แบบคู่นี้เหมาะกันดีเสื้อผ้าเหมาะกับเธอกระเป๋าเหมาะกับรองเท้าอะไรเงี้ยใช้คำอย่างนี้ได้นะคะคำว่าเหมาะสมเหมาะกัน 잘 어울려요 ทำไมมันง่วงอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าแกง่วงมากเลยนะคะคำว่าง่วงคืออะไร 졸려요. 왜 이렇게 졸려요? 왜 이렇게 졸려요? นะคะ 왜 ทำไมเราเห็นเพื่อนแบบหาวแล้วหาวอีกหาวแล้วหาวอีกแล้วบอกเพื่อนว่าทำไมจะหาวมันง่วงเบอร์ไหนหรอมันง่วงทำไมขนาดนี้เนี่ย 왜 이렇게 졸려요? 왜 이렇게 졸려요? ทำไมถึงง่วงขนาดนี้มีเรื่องอะไรหรอคะ 무슨 일이세요? 무슨 คืออะไรใช่ไหม 일 แปลว่าเรื่องแปลว่างานใช่ไหมคะ 무슨 일이세요? ถามผู้ใหญ่หัวหน้ากำลังทะเลาะกันแล้วก็ถามหัวหน้าว่ามีเรื่องอะไรหรอคะ 무슨 일이세요? 무슨 일이세요? มันเรื่องอะไรเหรอคะลองปลูกต้นไม้ดูสมมติว่าเป็นของเราซื้อของขวัญให้เพื่อนแล้วบอกเพื่อนว่าคนอย่างแกเลี้ยงอะไรก็ตายเลี้ยงหมาก็ตายเลี้ยงแมวก็ตายปลาทองยังตายอ่ะเอาต้นไม้ไปนะ 나무를 잘 키워봐요. 나무를 잘 키워봐요. อ่ะลองเลี้ยงต้นไม้ดูเผื่อมันจะไม่ตายเนาะเผื่อมันจะไม่ตาย 나무를 잘 키워봐요. เริ่มต้นกันใหม่เถอะค่ะ 새로 시작하세요. 새로 คือใหม่ใช่ไหมคะ 시작하다 แปลว่าการเริ่มต้น 새로 시작하세요. เริ่มต้นใหม่เหอะสมมติตัดโมเดลไงเคยเห็นคนเรียน สถาปัตย์ใช่ป่ะที่ตัดโมเดลแล้วแบบว่า แกมันยุ่ยยี่เนาะเริ่มใหม่เหอะ 새로 시작하세요 เริ่มใหม่เถอะค่ะแบบนี้ถัดมาถ้าแบบไม่ต้องให้ก็ได้นะถ้าไม่เต็มใจสมมติว่าเพื่อนให้คะแนนครูบอกว่าให้คะแนนกันจับคู่กับเพื่อนให้คะแนนเพื่อนให้มา2แล้วบอกว่า <laughs> ไม่ต้องให้ก็ได้นะ 안 주셔도 돼요. 안 주셔도 돼요 อันนี้เป็นแบบสุภาพขึ้นมานิดนึงนะคะสมมติคุยกับเพื่อนร่วมงานก็ได้ 안 주셔도 돼요 หรือมีคนให้ของขวัญวันเกิดเราเพื่อนร่วมงานให้ของขวัญวันเกิดแล้วแบบเกรงใจมากแกชาแนลใบนี้เลยเหรอฉันจะรับไว้ได้ไหมเนี่ย 안 주셔도 돼요.
안 주셔도 돼요 ไม่ต้องให้ก็ได้นะคะ แบบนี้ ไม่ใช่อย่างแน่นอนค่ะ 당연히 아니에요. 당연히 แปลว่าอย่างแน่นอน ชัวร์ป้าบ 100% 당연히 아니에요 ไม่ใช่อย่างแน่นอน มันไม่ใช่อยู่แล้วอะ 당연히 아니에요 นะคะ ถัดมา ไม่เห็นได้ข่าวเลย มีเพื่อนฟังข่าวหรือยัง ฟังหรือยังว่าจะมีคนมาใหม่นะ ได้ข่าวไหมคนนั้นเขาเป็นแบบอย่างนี้อย่างนี้นะคะ เพื่อนก็เล่าแซบให้ฟังแล้วก็บอกว่า ไม่อะไม่ได้ข่าวนะ 소식을 못 들었어요. 소식 แปลว่าข่าวคราว 소식을 못 들었어요 ไม่ได้ข่าวนะคะ ไม่เห็นได้ฟังเรื่องอะไรเลย 소식을 못 들었어요 ไม่ได้ฟังอะไรเลย ดีแล้วล่ะ เป็นอย่างนี้ก็ดีแล้วนะคะ 잘 됐어요. 잘 됐어요 ดีแล้วค่ะ ดีแล้ว สมมติเพื่อนบอกว่า ฉันน่ะต้องเลิกกับเขา 잘 됐어. 잘 됐어 เลิกสักที เลิกสักทีก็จะเลิกกับมันได้นะคะ 잘 됐어 อ่ะเลิกติดต่อกับเพื่อนๆนะคะ 친구들과 연락이 끊겼어요. 친구들 เพื่อนๆ 친구들과 연락이 끊겼어요. 연락이 끊겼어요 คำนี้끊기다แปลว่าการตัดขาดใช่ป่ะตัดขาดไปเลย แล้วก็연락คือการติดต่อ ตัดขาดการติดต่อก็คือเลิกติดต่อกันไป 친구들과 연락이 끊겼어요 นะคะ เลิกติดต่อกันไป พูดมาตามตรงได้เลยค่ะ 솔직히 말하세요. 솔직히 คือการพูดแบบตรงๆ พูดชัดถ้อยชัดคำตรงไปตรงมา มีอะไรพูดนะคะ 솔직히 말하세요 มีอะไรพูดมาตรงๆเลยค่ะ ไม่ติดต่อกันค่ะ 연락하지 않아요. 연락하다แปลว่าการติดต่อกันใช่ไหม ติดต่อหากันโทรหากันอีเมลหากันแบบนี้นะคะ 연락하지 않아요 ไม่ได้ติดต่อกันค่ะ ไม่ติดต่อกัน 연락하지 않아요 สมมติว่าเพื่อนมาหาเราที่บ้านแล้วเพื่อนก็แบบเล่าเรื่องเล่าเป็นชั่วโมงนะคะ กินอะไรกันนี่กินขนมกันแล้วก็แบบก็ปล่อยให้เพื่อนเล่าไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงแล้วเราก็มีคำถามถามเพื่อนอยู่คำหนึ่งว่าแบบทำไมพูดมากขนาดนั้นวะทำไมถึงพูดเยอะขนาดนั้น 무슨 말이 그렇게 많아요? 무슨 말이 그렇게 많아요? 무슨 แปลว่าอะไร 말 แปลว่าคำพูดใช่ไหมคะ 그렇게 อย่างนั้น 많아요 มาก 무슨 말이 그렇게 많아요 ทำไมพูดมากขนาดนั้นวะ รู้ตัวหรือเปล่าว่าพูดมาประมาณแบบ 25 ชั่วโมงเราไม่หยุดเลยนะคะ 무슨 말이 그렇게 많아요 มันเกิน 5 ปีแล้วนะ หรือว่ามัน 8 ปีแล้วนะคะ มันเกิน 5 ปีแล้ว 5년 넘었어요. 5년 5 ปี 넘었어요. 5년 넘었어요 เกิน 5 ปีมาแล้วค่ะ ย้ายบ้านมาค่ะ 이사를 왔어요. 이사를 왔어요 แบบคนข้างๆอ่ะ ตึกข้างๆอ่ะเขาย้ายบ้านมา 이사를 왔어요. 이사를 왔어요. 이사 คือการย้ายบ้าน 왔어요 คือมาใช่ไหม 이사를 왔어요 ย้ายมานั่นเองค่ะ แทบจะตรงตัวเลยเนาะทำไมถอนหายใจบ่อยจัง ไอ้ที่ถอนหายใจแบบนี้เขาเรียกว่าฮันซุมฮันซุมนะคะ 왜 자꾸 한숨이에요 왜 ทำไม 자꾸 คือทำอะไรบ่อยๆ 한숨이에요 ทำไมถอนหายใจบ่อยจังเลยอะ 왜 자꾸 한숨이에요 เป็นไร ตอนนี้มีคนที่แกแบบกิ๊กๆอยู่แบบคนที่คุยกันอะไรอย่างเงี้ย คนที่คุยกันกิ๊กๆกันอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะคะ คือคำว่า썸 타다 썸 타는 사람นะคะแล้วคนที่คุยกันอยู่กิ๊กๆกันอยู่ยังไม่ได้คบกัน썸 타는 사람이 있어요 썸 타는 사람이 있어요มีคนที่คุยกันอยู่ไหมมีคนที่แบบว่าศึกษาดูใจกันอยู่หรือเปล่าแบบนี้ เมื่อกี้ว่าไงนะ방금 뭐라고 했어요 방금คือเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ뭐라고 했어요เป็นการถามว่าพูดว่าอะไร방금 뭐라고 했어요เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะฮะ방금 뭐라고 했어요นั่นเธอหมายถึงเรื่องอะไรหรอ สมมติประชุมกันแล้วก็เราไม่ได้ทำงานมา แต่ว่าเพื่อนทำงานมาแล้วก็บอกว่างานกลุ่มที่ทำคนเดียวก็คืองานกลุ่มนะถ้าพูดเรื่องอะไรเราไม่เห็นรู้เลยว่ามีงานนี้นะคะ그게 무슨 말이에요 그게คือเรื่องนั้นน่ะ무슨อะไร말คือคำพูดใช่ไหม그게 무슨 말이에요เธอพูดเรื่องอะไรฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ그게 무슨 말이에요เธอพูดเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ ฉันไม่เชื่ออะไรเรื่องพวกนั้นหรอกนะ ฉันไม่เชื่อเรื่องอะไรพรรค์นั้นหรอก 그딴 거 คือตั้นก่อนนะคะ คือตั้นก่อน พรรค์นั้น แนวนั้น เทือกนั้น 안 믿어요 คือตั้นก่อน 안 믿어요 คือตั้นก่อน 안 믿어요 ฉันไม่เชื่อเรื่องอะไรพวกนั้นหรอก เอ้ยนิสัยแย่มาก นิสัยเลวร้ายมากนะคะ성격은 더러워요 อุ๊ยอันนี้คือแบบ อันนี้คือแรงนะ성격แปลว่านิสัยใช่ไหมคะ더러워요แปลว่าสกปรก ปกติเราจะเจอคำว่า나빠요 안 좋아요ไม่ดี나빠요เลว อันนี้คือ더러워요คือกลุ่มไม่กลับแล้วนิสัยสกปรกนะคะ성격은 더러워요แปลว่านิสัยแย่มาก นิสัยสุดๆแบบไม่ไหวแล้วกูไม่ได้แล้วนะคะ성격은 더러워요เหลือเวลาไม่มากแล้วนะคะสำหรับการเปิดโปรเจกต์ใหม่นะคะคำว่าเหลือเวลาไม่มากแล้วคือ시간 얼마 안 남았어요 시간เวลา시간 얼마 안 남았어요เวลาเนี่ยเหลือไม่เท่าไหร่แล้วนะ เวลาเหลือไม่เยอะแล้วนะ시간 얼마 안 남았어요เหลือเวลาไม่เยอะแล้วค่ะถัดมามันเป็นโชคชะตา โชคชะตาอะไร운명이에요 운명การที่ฉันได้เจอกับเขาว่าแกมันเป็นโชคชะตานะคะจ้ะ운명이에요 운명이에요มันเป็นโชคชะตานั่นแหละ อุ๊ยกำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่หรอ무슨 얘기하고 있어요 무슨อะไร 얘기하다แปลว่าการคุยกันกำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่หรอ무슨 얘기하고 있어요ผู้ชายที่โลกส่วนตัวสูง ผู้ชายที่กำแพงสูงนะคะ คนเกาหลีเขาจะเรียกว่า철벽남 철벽คือกำแพงที่ทำจากเหล็กเห็นไหมแข็งแรงมาก และสูงมากนำมาจากคำว่านำจาใช่ปะ철벽남รวมกันเป็นผู้ชายที่มีกำแพงเหล็กสูงเป็นของตัวเองนั่นแปลว่า เป็นผู้ชายที่มี กำแพงสูงมาก โลกส่วนตัวสูงมาก 철벽남 วิคนนั้นน่ะ 철벽남이에요 철벽남이에요 นะคะเป็นผู้ชายที่มีโลกส่วนตัวสูง ฉันอยากสนิทกับเธออะ 친해지고 싶어요 친해지고 싶어요 ฉันอยากสนิทด้วย ใครอะ เฮ้ย น่ากลัวนะเนี่ย <laughs> 친해지고 싶어요 ฉันอยากสนิทด้วยนะคะ ถัดมา <laughs> กรุณาอย่าทัก เจอข้างนอกไม่ต้องทักนะคะ 말 걸지 말아주세요 말 걸지 말아주세요 말 คำพูด 걸지 말아주세요 คำว่า 말 걸다 แปลว่าการทักขึ้นมาก่อน เฮ้ยแก เฮ้ย ทำไร สวัสดี อย่างเงี้ยที่เราทักขึ้นมาก่อนเขาเรียกว่า 말 걸어요 말 걸다 말 걸지 말아주세요 말 걸지 말아주세요 กรุณาอย่าทักนะคะเฮ้ยแกมันดูอันตรายอ่ะ มันดูน่ากลัวแกจะเข้าหรอบ้านผีสิงไม่เอานะนะคะ 위험해 보여요 위험 นะคะ คือการความอันตรายใช่ไหม 보여요 คือมันดูเหมือนแบบเป็นบางสิ่งบางอย่าง 위험해 보여요 มันดูอันตราย 위험해 보여요 위험해 보여요 และประโยคสุดท้ายค่ะ 진짜 가지가지하네요 진짜 가지가지하네요 คำว่า 가지가지하다 แปลว่ามันแปลกประหลาด งงงทำตัวแบบอะไรเป็นอะไรมากเปล่าแบบนี้นะคะ 진짜 가지가지하네요 ทำตัวแปลกประหลาดซะจริงได้เป็นอะไรเนี่ย เอเลี่ยนเหรอนะคะ 진짜 가지가지하네요 ทำตัวแปลกประหลาดซะจริง จะใช้ก็ต้องสนิทกันนิดนึงนะคะ อย่าไปใช้สุ่มสี่สุ่มห้านะ และนี่คือ 60 ประโยคภาษาเกาหลีในชีวิตประจำวันที่เข็มเอามาฝากในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะ ถ้าใครฟังเสียงอย่างเดียวเฉยๆเนี่ย ถ้ามีเวลาว่างลองวนกลับมาดูคำศัพท์แล้วก็จดคำศัพท์ไปด้วยนะคะ จะได้เห็นคำศัพท์ได้มากขึ้น พอเราเห็นคำศัพท์แล้วก็ได้ยินเสียงด้วย จะทำให้เราจำคำศัพท์คำนั้นได้นานขึ้นจำได้เร็วขึ้น แล้วก็เวลาเอาไปใช้มันก็จะง่ายมากขึ้นนะคะ ดังนั้นตั้งใจฝึกเยอะๆนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนที่อยากพูดภาษาเกาหลีได้เร็วๆก็ต้องฝึกเยอะๆมันไม่มีวิธีอื่นแล้ว แล้วก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เข็มแล้วก็น้องๆแก๊งมาเข็มจะทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ อันยอง